วัสดีครับเพื่อนๆสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับวันนี้ก็พบกับผมอีกแล้วนะครับมองมุมใหม่กับPrasert Th นะครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเด้อครับผม มื้อนี้ก็พาเพื่อนๆนะครับมารับชมนะครับหมูแคระนะครับเพื่อนๆหมูแคระที่เคย เอาลงให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับ วันนี้ก็พามาชมนะครับคอกหมูแคระง่ายๆนะครับอยู่ใต้เล้านะครับเพื่อนๆที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี่ก็เป็นหมูแคระนะครับที่ ซื้อมาเลี้ยงแต่หน่อยนะครับอันนี้เป็นของลุงกับป้านะครับ ที่ เป็นคนดูแลนะครับเพื่อนๆอันนี้ก็ มีทั้งหมด3ตัวนะครับหมูแคระนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวพาไปดูลูกหมูนะครับที่เคยอัปเดตให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับเพื่อนๆ พามาชมลูกหมูแคระนะครับอันนี้ก็คือตัว ที่เคยเอาลงไปนะครับให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับ นู่นเลยครับ ตอนนี้เพื่อนๆเห็นหรือยังครับหมูแคระ ตัวน่ารักน่ารัก4ตัวนะครับยังอยู่ครบนะครับเพื่อนๆ อีกหนึ่งตัวอยู่ตรงนี้ครับ นี่เลยครับ อีกหนึ่งตัวก็ตัว อ้วนตุ้ยนุ้ยอยู่ตรงนี้เองครับ นี่เลยครับ มีความน่ารักมากเลยครับเพื่อนๆน่ารักครับเด็กๆชอบมากครับ นี่เลยครับเด็กๆชอบครับ มี4ตัวครับอีกตัวนู้นนู้นนู้นวิ่งไปนู้นแล้ว หมูแคระ มาดูใกล้ๆนะครับเพื่อนๆโอ้ยสีสันครับตัวสีลายนะครับเพื่อนๆจริงๆตัวเขาเล็กมากครับถ้าเทียบกับขนาดแม่ของเขาครับดูครับ เล็กมากเลยครับ นี่ก็นำความน่ารักนะครับมา ฝากเพื่อนๆนะครับหลังจากที่ได้อัปเดตให้เพื่อนๆได้รับชมกันก่อนหน้านั้นนะครับตอนนี้ก็ โตขึ้นแล้วนะครับหมูแคระนะครับ นี่เลยครับ อันนี้ก็เลี้ยงอยู่ที่ บ้านนาโพตำบลนางิ้วอำเภอเขาสวนกวางจังหวัดขอนแก่นนะครับเพื่อนๆยังไงก็ ฝากเพื่อนๆ ช่วยติดตามช่องนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับช่วยให้กำลังใจช่องของผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ ลาไปด้วยภาพหมูแคระ นะครับ สุดน่ารักนะครับเพื่อนๆ สำหรับวันนี้ก็ ลาไปเพื่อนๆไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ